สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
บุ๋ม ปนัดดายกมือไหว้ดารา รุ่นพี่ให้คืนเงินกลางรายการ หลังเห็นพี่ไปเที่ยวต่างประเทศ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรสาวมากความสามารถสำหรับ บุ๋ม ปนัดดา ที่ล่าสุดได้ยกมือไหว้กลางรายการ ตกมันบันเทิง เมื่อวันที่ 7 มกราคม 68 ถึงดารารุ่นพี่ให้คืนเงินเถอะ โดยบุ๋ม ปนัดดาเล่าว่า ในวันที่วงการบันเทิงเฟื่องฟูพูดตรงๆวันนั้น เราก็พอที่จะให้ใครหยิบยืมกันได้ แต่วันหนึ่งตั้งแต่หลังโควิดมาพูดตรงๆวงการบันเทิงเราเปลี่ยนไป ไม่ใช่หลังโควิดจะดีขึ้น มันเริ่มดิ่งลงในบางอุตสาหกรรมหรือแวดวง โดยเฉพาะแวดวงละครผู้จัดระส่ำกันหมด ทั้งนี้บุ๋ม ปนัดดายอมรับว่ายังได้คืนไม่ครบ ทั้งหนี้ทั้งค่าตัวยังไม่หมดเลย คืนเงินเถอะ ยกมือไหว้ เราก็เห็นเธออยู่ในวงการ เป็นรุ่นพี่ฉันนะ พี่หนูเห็นพี่ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปใช้ชีวิตกลางวันกลางคืนนะพี่ มีรอยยิ้มกลับมาแล้ว พี่คืนเงินหนูเถอะ ยกมือไหว้อีก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ